หนูอยากทำอะไร มาม ว้าว เกลมาเก็บสตรอเบอรี่เหรอคะ เรียกแม่เลยแม่ เกล ไปช่วยแม่เก็บป่ะ แม่ได้เยอะยัง
ได้สองลูกเองค่ะ
โอ้โห
โอ
สตรอเบอรี่บันดุงมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
้
หัวโขก หัวโขก เอานั่ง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 ตั้งหลักตั้งหลัก
ดึงกางเกงให้หน่อย
โอ้ยเก่งทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก ทำอะไรลูก
มาเด็กน้อยมาถ่ายรูปกันนะมาเด็กถ่ายรูปกับย่ามา
ถ่ายรูปกับย่าหน่อยละ
ย่าย่าย่า
สตรอเบอรี่
เอาให้อีลาถือด้วย
ต้องไปชั่งก่อนลูกจับจับจับ โอ้คืนย่าละ
อย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวอย่าเฝ้า
แม่ไม่เอาเนี่ยโอ้โห
บีบก่อน ไปจ้างก่อนลูกไปจ้างก่อนเอ้ยหนูอยากกิน
เลียเลย ปาปาปาไปดูแม่ดิแม่เก็บได้เยอะยังลูก อู้ โอ้โห นี่นี่มาเอาที่ปลาแป๊ะนี่มา แม่ถือไปนะเมื่อกี้มันเลียเลยป้าให้มันจับปุ๊บมันเลียปุ๊บหาป้าป้านี่มา อือ
โอ้เดี๋ยวมันสิไปแล้วเด้นี่ลูกสิไปแล้วเด้นี่
ตาบเข้าให้ อือมา
นั่นไงนั่นไง
ตามป้าป้ามา ค่อยๆหา ไม่ได้รีบไม่ได้รีบ
อืม ไม่เอาอันมันเล็กเกินลูกมันเล็กเกิน
อุ้ยชะออน
อ๋อ
อุ้ยชะออนลูก ไหนดูดิดูดิ อุ
จับเบาๆนะคะ
้ย อุ้ย
โอ้ ป้าป้าไปดูตรงนู้นตรงนู้นลูก
ได้แค่สี่ลูกเองมามาหาป๊าป๊านี่มา นี่นี่ป๊าป๊าเห็นหลายลูกเลยนี่มา มาเอากรรไกรที่แม่มาตัดเร็ว ไหนจับดิโอ้ให้แม่ตัดให้แม่ตัดให้
อ่ะหนูจับเลยหนูจับเลย
หนูจับหนูจับ หนู
จับจับ
ป้าจะไปตัดใกล้อะไรเสียวมือลูก โอ้โหใส่ใส่ใส่ตะกร้าก่อน
ใส่ตะกร้าเร็ว
อือเอาอีกเอาอีกลูกไหน
ไหม
เอาไหม ไม่เอาป่ะงั้นไปข้างหน้า
มันเล็กเหรอ ปะปะ
นู่น โอ้อย่าดึงนะลูก แม่มาตัดให้หนูหน่อย ไหนลูกไหน หนูอยากทำอะไร มัม ปล่อยก่อนรอแม่ตัดก่อน มัมมาป๊าป๊าตัดให้มาลูกนี้ลูกนี้
ทางไล่ไล่หันลูก
นี่
เวลานี่เกมเหรอได้
อย่าพึ่ง มามหนูจะทำอะไรเนี่ยยังไม่สุกอย่าไปอย่าไปทำ มามป่ะป่ะป่ะพาไป โอ้ ลูกใหญ่ เกลเป็นคนเจอลูกใหญ่ อย่าลูกเอาใส่เลยใส่ตะกร้าเร็วเอออยากได้ลูกไหน ถือมาลูก ถือมา
เอา
นี่เอาออกเฮ้ย
ปะ
อุ้ยเอาเอิญเอาเอิญเอา
เดี๋ยวมาเร็ว
ไปไปลูกไปกลับแล้วหนูหนูหนูตามตะกร้าหนู เออ ไอ้น้อง
พอแล้วฮะหายากดูหน้าตา ร้อนไหมลูกปะไปจ่ายตังค์กัน ถือไปจ่ายตังค์ ไป จ่ายตังค์ที่ไหนถือไปสิ อืมเลือกเอาเอาลูกไหน
อันนี้ทิ้งเอา
อ่ะ
แดงเลย
ไปให้เทส
เอานี้ดีเลยค่ะ มัน
แมม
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 อืม แมม
แมม
อืม อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย